สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่เอ่อเรียกว่าทั้งสนุกทั้งน่าสนใจมากๆเลยค่ะ เป็นเรื่องที่เราได้ข้อมูลมาชื่อว่า เบียร์วิเศษของลุงเปียก ภาษาชนชาวหนองหมูบินค่ะ
โอ้โหชื่อน่าสนใจมากเลยครับ หนองหมูบินนี่คือมีหมูบินได้จริงๆเหรอครับ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะใช่ คือที่มาของชื่อหมู่บ้านเนี่ยเขาว่ากันว่าเคยมีหมูเมาเบียร์ค่ะ แล้วแบบตกหลังคา ชาวบ้านก็เลยเรียกติดปากว่าหนองหมูบิน
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง <laughs> ฮ่าฮ่าครับครับ
ค่ะ แล้วตัวละครหลักของเราก็คือลุงเปียกท่านนี้เอ่อเดิมทีแกเป็นนักเคมีนะคะ แต่ผันตัวมาเปิดร้านชำ
อืม
ชื่อร้านชำลึกเก๋ๆ
ช้ำลึก
ใช่ค่ะ แล้วแกก็มีงานอดิเรกคือหมักเบียร์สูตรของตัวเองนี่แหละค่ะ
ครับ นักเคมีมาหมักเบียร์ก็น่าจะมีอะไรพิเศษนะครับ
<laughs> นั่นน่ะสิคะ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้เลย คือลุงเปียกเนี่ยแกประกาศว่าคิดค้นเบียร์สูตรใหม่ได้ ดื่มเข้าไปแก้วเดียว พูดได้ทุกภาษา
โอ้โห ทุกภาษาเลยเหรอครับ จริงจังแค่ไหนเนี่ย
แกบอกว่าสื่อสารได้ทั่วโลกเลยค่ะ ชาวบ้านนี่คือ โอ้โห ฮือฮากันมาก อยากลองกันสุด
อืม ฟังแล้วก็แบบชวนสงสัยนะครับว่า เอ๊ะ เบื้องหลังเบียร์วิเศษนี่มันคืออะไรกันแน่ เป็นวิทยาศาสตร์จริง หรือว่าเป็นแค่เรื่องอำกันในวงเล่า หรือการตลาดอะไรแบบนี้
ๆ มาดูผลการทดลองกันดีกว่าค่ะ วันเปิดตัวเนี่ย คนแรกที่ลองคือไอโหน่เป็นหนุ่มที่แบบพยายามเรียนภาษาอังกฤษมานานมาก สอบตกเก้าเทอมติด
เก้าเทอมเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ แต่พอซดเบียร์ลุงเปียกเข้าไปปุ๊บนะ ลุกขึ้นเลย ประกาศก้อง Oh my god this beer is very powerful I can speaking very fluency now
<laughs> แล้วสำเนียงล่ะครับ เป็นยังไง
ลุงเปียกแกยิ้มเลยค่ะ บอกว่านี่แหละ สำเนียงโคราชอินเตอร์ของแท้
โคราชอินเตอร์ <laughs> ครับครับ
ยังมีอีกนะคะ ยายช้อย ปกติแกไม่ชอบภาษาญี่ปุ่นเลยนะ แต่พอได้เบียร์เข้าไป หันไปเจอแมวพอดี เดินเข้าไปคุยเลยค่ะ เนโกซังคาวาอิเดซิเนะวตาชิวะช้อยจังเดส
<laughs> แล้วแมวว่าไงครับนั่น
แมววิ่งหนีสิคะ คงงงว่ายายเป็นอะไรไป
<laughs> โถโถ แมวคงตกใจ
อีกคนคือตาตุ๋ย คนนี้ปกติถ้าเมาเนี่ย แกจะชอบพูดภาษาแปลกๆ เหมือนภาษาต่างดาวอยู่แล้ว
อ๋อ มีพื้นฐานอยู่แล้ว
ใช่ค่ะพอเจอเบียร์สูตรนี้เข้าไป แกตะโกนลั่นเลยฮาบาลาบาบาบูบาคูวาแวบแวบ I am กัปตันกาแล็กซี่
โอ้โหอันนี้ไปไกลเลยนะครับเนี่ย กัปตันกาแล็กซี่เลย
ขนาดลุงเปียกเองยังงงเลยค่ะว่า เอ๊ะ สูตรเบียร์ฉันไปปลุกพลังอะไรในตัวตาตุ๋ยขึ้นมากันเนี่ย
ครับครับ คือสิ่งที่น่าสนใจจากปฏิกิริยาพวกนี้นะครับ มันไม่ใช่แค่ว่าคนดื่มแสดงอะไรออกมานะ แต่มันคือการตีความของคนรอบข้างด้วย โดยเฉพาะตัวลุงเปียกเองที่เหมือนไปช่วยยืนยันว่า เอ่อเบียร์มันมีสรรพคุณอย่างนั้นจริง ๆ มันเลยยิ่งเสริมความเชื่อของคนในชุมชนเข้าไปอีก แม้ว่าผลลัพธ์มันจะดูเอ่อเหนือจริงหรือตลกตลกก็ตาม
ใช่เลยค่ะ หลังจากนั้นคือเบียร์ลุงเปี๊ยกกลายเป็น Talk of the Town เลย ขายดีมากจนต้องมีจัดคอร์สภาษาเบียร์กันเลยทีเดียว
มีคอร์สด้วยเหรอครับ
มีค่ะ แล้วมีธีมตามภาษาด้วยนะ อย่างเบียร์เยอรมันเนี่ยต้องดื่มแล้วเสียงดัง ๆ เบียร์ฝรั่งเศสต้องพูดช้าๆ เนิบๆ มีโอลาล่าอะไรแบบเนี้ย
ครับครับ
เบียร์เกาหลีต้องมีเต้นเคป๊อปประกอบด้วยนะคะ
จริงจังมาก
ส่วนเบียร์ไทย อันนี้เด็ดสุดคือต้องขอเบิ้ล
<laughs> ฮ่าฮ่าอันนี้เข้าใจง่ายครับ
ก็สนุกสนานเฮฮากันไปทั้งหมู่บ้านเลยค่ะ ช่วงนั้น แต่ว่าความลับมันก็ไม่มีในโลกเนอะ มีกลุ่มเด็กนักเรียนในหมู่บ้านเนี่ยแหละค่ะ สงสัยก็เลยแอบไปดูสมุดบันทึกสูตรเบียร์ของลุงเปียก
แล้วเจออะไรครับ สูตรลับ
เจอว่ามันก็คือเบียร์ธรรมดาธรรมดานี่แหละค่ะ แต่ที่ต่างคือตอนหมักเนี่ย ลุงเปียกแกเปิด เปิดคลิป YouTube รวมเสียงสารพัดภาษาเลยค่ะ กรอกหูใส่ถังหมักไปเป็นร้อยชั่วโมง
อ๋อ เปิด YouTube ให้ถังเบียร์ฟัง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่านี่คือเคล็ดลับเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ เคล็ดลับคือ YouTube ร้อยชั่วโมง
ครับ คือถ้ามองในมุมเอ่อจิตวิทยานะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นมันก็พออธิบายได้นะ จริง ๆ แล้วเวทมนต์ที่ว่าเนี่ย มันอาจจะไม่ได้มาจากส่วนผสม หรือว่าเสียง YouTube อะไรนั่นนะหรอก
อ้าว แล้วมันมาจากไหนล่ะคะ
มันน่าจะมาจากผลของแอลกอฮอล์มากกว่าครับ ที่เข้าไปช่วยลดความกังวล ลดความอาย หรือที่เรียกว่าลดการยับยั้งชั่งใจนะครับ พอคนเรารู้สึกผ่อนคลายขึ้น กล้าแสดงออกมากขึ้น ก็เลยกล้าที่จะลองพูดภาษาแปลกๆหรือภาษาที่ไม่คุ้นเคยออกมา
อ๋อ
บวกกับความเชื่อด้วยครับ ความเชื่อที่ถูกสร้างขึ้นมาในตอนแรก ว่าเบียร์นี้มันพิเศษจริง ๆ นะ มันก็เลยยิ่งทำให้ดูเหมือนว่า เบียร์มีพลังวิเศษจริง
เข้าใจแล้วค่ะ กลายเป็นว่าเบียร์นี่เป็นแค่ตัวช่วยปลดล็อกความกล้าเฉยๆสินะคะ ไม่ได้มีพลังเหนือธรรมชาติอะไร
ๆ ประมาณนั้นเลยครับ
แล้วพอความจริงเปิดเผย ลุงเปียกแกทำยังไงคะ โดนชาวบ้านว่าอะไรไหม
ปรากฏว่าลุงเปียกแกชิลมากค่ะ ไม่ได้ซีเรียสเลย แกบอกชาวบ้านว่า เฮ้ย ไม่เห็นเป็นไรเลย ขอแค่พวกเอ็งมีความสุข สนุกกันก็พอแล้ว เวอร์ชั่นไหนลุงก็ชงให้ได้
โอ้โห จบแบบ happy ending สไตล์ลุงเปียกเลยนะครับเนี่ย ใช่ค่ะ ง่ายๆ สบายๆ แบบนั้นเลย ซึ่งพอมาคิดดูดีๆ แล้วเนี่ย แก่นของเรื่องนี้จริง ๆ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องว่าเบียร์มีเวทมนต์จริงหรือไม่จริงก็ได้นะคะ แต่อาจจะเป็นเรื่องพลังของความเชื่อ ความสุข แล้วก็การที่คนเราได้ปลดปล่อยตัวเองออกมาในบรรยากาศที่มันสนุกสนานในชุมชนมากกว่า
ใช่เลยครับ ผมเห็นด้วยมาก ๆ ปรากฏการณ์แบบนี้มันสะท้อนสิ่งที่เกิดขึ้นได้ในชีวิตจริงเราเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นผลจากแอลกอฮอล์อย่างที่ว่า หรืออาจจะเป็น placebo effect คือเชื่อว่ามันดีมันก็เลยดี หรือบางทีแค่การได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เรารู้สึกปลอดภัย ผ่อนคลาย ไม่ต้องกลัวการตัดสินนะครับ คนเราก็มักจะกล้าทำอะไรใหม่ ๆ หรือแสดงด้านอื่น ๆ ที่ปกติไม่ค่อยแสดงออกมา
อืม จริงด้วยค่ะ
แม้ว่าสิ่งที่แสดงออกมามันอาจจะไม่ได้ถูกต้องตามหลักเป๊ะๆ เช่น พูดภาษาอังกฤษสำเนียงโคราชอินเตอร์ หรือพูดญี่ปุ่นกับแมว แต่มันสร้างความรู้สึกดีๆ สร้างเสียงหัวเราะ สร้างการเชื่อมต่อกันในกลุ่มคนได้ อันนี้น่าสนใจครับ
ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้มันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจให้เราได้คิดต่อเหมือนกันนะครับว่า ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันมีเวทมนต์แบบไหนอีกบ้าง ที่จริง ๆ แล้วอาจจะเกิดขึ้นจากแค่ความเชื่อร่วมกันของเรา หรือเกิดจากการที่เราแค่ลดกำแพงในใจเราลงนิดหน่อยเท่านั้นเอง
น่าคิดจริง ๆ ค่ะ
แล้วมันสำคัญแค่ไหนกันนะ ถ้าเวทมนต์เหล่านั้นน่ะมันนำมาซึ่งความสุข โดยที่ไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครเลย